กระชากขึ้นมาแล้วจังหวะนี้โดนสะกิดล้มไปผู้ตัดสินเองก็ ไม่ได้เป่าฟาวล์อะไรครับบอกว่าล้มไปเองนะครับ
จังหวะไม่ฟาวนะครับทางด้านวัชรินทร์ครับที่เข้าใส่ทางด้านสมภพครับ
กิติพงศ์จังหวะนี้แย่งกับกิรติแล้วกิรติอ้าวหมุนมาได้แล้วโอ้โหจังหวะนี้
มานะชัยนะครับ ถือว่าเข้าหนักทีเดียวครับรับใบเหลืองไปครับเป็นใบแรกของเกมนะครับดูครับ เดอะสินนั้นเห็นว่าไม่เล่นบอลเลยนะครับทางด้านมานะชัยก็รับใบเหลืองไปครับเป็นใบเหลืองใบแรกของเกมครับ โดยทางฝั่งของราชนาวีเนี่ยครับ มานะชัย
เตะไม่โดนบอลเลยนะครับมานะชัยเมื่อสักครู่ ฟรีคิกครับของเกษมบัณฑิตนะครับ เล่นมาให้กับวัชรินทร์อีกครั้งนะครับ วัชรินทร์เสียหลักนิดนึงครับแต่ว่ายังคืนมาได้ครับโดนไล่เลยครับจังหวะนี้ คุณฮารุดีนหยอดมาเกติเอาลงได้แต่ว่าจังหวะจะเล่นต่อไม่ได้ครับ สวนกลับขึ้นมาครับ มาจังหวะนี้ยิงของสมภพไปติดบล็อกครับ
นุดินนั้นบล็อกเอาไว้ได้นะครับ ก็ยังเป็น คิกอินของราชนาวีต่อครับ
มานะชัยจับไม่อยู่แล้วครับวัชรินทร์พาขึ้นมา จะจ่ายแต่ว่าโดนดักไว้แล้วโอ้โหนฤชา ต้องตัดสินใจตัดฟาวล์แล้วก็รับใบเหลืองไปนะครับ
โดนเหมือนกันครับทางฝั่งเกษมบัณฑิตครับนฤชาครับ จังหวะเขาเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ต้องไปเนี่ยครับอุ้ย เตะใส่ทางด้านของศิวนัทบัวงามครับ รับใบเหลืองใบแรกให้ทางฝั่งเกษมบัณฑิตครับแล้วก็เป็นใบที่2ของเกมนะครับ
บอล ของราชนาวีครับพยายามหาช่องเจาะ ทวงประตูคืนอยู่นะครับ มานะชัย มาที่ศิวนัทครับ คืนกลับมาสมภพ กระดกต่อมาครับแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โห ไม่ได้นะครับ ปัดทิ้งออกไปได้ครับทางศิวรุวิสรุตนะครับ
ดูภาพช้านะครับจังหวะที่ กิติพงษ์นั้นยกไปให้ครับโอ้โห ลูกนี้